เผยผลทดสอบ Galaxy S21 FE บน Android 15 และ One UI 7.0 ถึงแม้ว่าเรากำลังรอการอัปเดต One UI 7.0 Beta จาก Samsung อยู่ในตอนนี้ แต่การทดสอบภายในยังคงทำอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ล่าสุดในรุ่น Galaxy S21 FE ได้เริ่มทดสอบแล้วในระบบปฏิบัติการใหม่ โดย Galaxy S21 FE ได้เริ่มทดสอบบน Geekbench 6.3.0 ที่รัน Android 15 ครอบทับด้วย One UI 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยทำคะแนน Single Core ได้ที่ 1,449 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ 2,458 คะแนน โดยการทดสอบ Android 15 ของ Galaxy S21 Series ก็ถือว่าครบทุกรุ่นแล้วครับ ตั้งแต่ S21 S21 Plus และ S21 Ultra ทางนี้การปล่อยอัปเดตคาดว่าจะเริ่มให้กับ 3 รุ่นหลักก่อน จากนั้นก็ปล่อยรุ่น FE ตามมาครับ โดยการปล่อยตัวทดสอบคาดว่าจะเริ่มใช้ในเดือนตุลาคมนี้ เพราะ Samsung กำลังพัฒนา One UI 6.1.1 ที่เน้น Galaxy AI ให้กับตัวเรือธงหลายรุ่นอยู่ในตอนนี้ รวมถึง Google เองก็เตรียมปล่อยตัวเต็มในรุ่น Pixel เดือนตุลาคมครับ